ประตูห้องถูกเลื่อนออกอย่างช้าๆ สายตาของทุกคนจับจ้องผู้มาใหม่ หญิงสาวใบหน้าเรียว ผมสีดำสนิท ตอนนี้ถูกมัดไว้ด้านหลังแบบยุ่งๆอย่างไม่ใส่ใจมากนัก คิ้วดกดำและดวงตาคู่นั้นหันมาสบตากับทุกคนภายในห้องประชุม แต่ไม่ได้เอ่ยคำพูดอันใดออกมา เขาโค้งศีรษะเล็กน้อยก่อนเดินไปนั่งที่เก้าอี้ตรงข้ามกับเธอ เพชรดาวมองคนตรงหน้าก่อนจะหลบตาลงต่ำเมื่อเขาเห็นมองมาอย่างเธอโดยบังเอิญ โมมาพอดีเลย กำลังนับอยู่ว่าขาดใครบ้าง ผู้ช่วยผู้อำนวยการพูดขึ้น หญิงสาวผู้มาใหม่หันไปยิ้มให้เล็กน้อย อย่างคนไม่เต็มใจมากนัก ก่อนที่ทำสีหน้าเรียบเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไป การประชุมเริ่มขึ้น ผู้ช่วยแนะนำนักศึกษาฝึกสอน และให้นักศึกษาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จัก รวมทั้งครูพี่เลี้ยงของแต่ละคน ในแต่ละสาขาวิชาด้วย เพชรดาวเงยหน้าขึ้นเผลอมองคนที่นั่งตรงกันข้ามเธออย่างชื่นชม ใบหน้าเรียวผิวพรรณสะอาด ดูท่าทางอายุคงสักประมาณสามสิบต้นๆ เธอคาดคะเนในใจ นโมค่ะ เรียกพี่โมก็ได้ นโมพูดก่อนยิ้มกว้างออกมา เผยให้เห็นฟันที่เรียงกันสวย ทุกคนต่างยิ้มให้กันเพื่อแสดงมิตรไมตรี ก่อนจะแยกย้ายปฏิบัติหน้าที่ของตน เพชรดาวยังมองใบหน้าของคนตรงหน้าด้วยความรู้สึกใจเต้นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก รอยยิ้มของเขาสะกดเธอไว้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เธอพูดกับตัวเองในใจ เยดาว เฮ้ยเป็นไรเนี่ย ฉันเรียกตั้งนาน สายชลบ่นเมื่อเห็นเพื่อนสาวกำลังมีท่าทางเหม่อลอย หืม จะเรียกฉันทำไมเสียงดังชล เพชรดาวบ่นบ้าง เธอนี่มั่วมาก ฉันเรียกเธอตั้งนานยังมาบ่นฉันอีก ไปกันได้แล้วพวกหล่อนจะเถียงให้ได้อะไรขึ้นมา เขาจะไปกันหมดห้องละ ครูพี่เลี้ยงก็ไปโน่นแล้ว รีบตามกันไปสิ ปกรณ์เพื่อนชายคนเดียวในกลุ่ม ที่ไม่ได้ต่างจากพวกเธอเท่าไหร่นัก ส่งเสียงบ่นขึ้นมา เมื่อเห็นทั้งสองเริ่มทะเลาะกัน ก่อนจะเดินนำสายชลและเพชรดาวไป ทุกคนต่างแยกย้ายไปตามอาคารและห้องต่างๆ ตามแต่ครูพี่เลี้ยงพาไป ปกรณ์โบกไม้โบกมือให้เพื่อนหนุ่มต่างคณะที่รูปร่างกำยำหน้าตาค่อนข้างดีด้วยรอยยิ้ม หว่านเสน่ห์ตลอดเลยนะเธอกร แบ่งเพื่อนบ้างก็ได้ สายชลพูดกับเพื่อนหนุ่มด้วยสีหน้าเอือมระอาแต่ดูไม่จริงจังนัก เยชน หยุดทำสีหน้าแบบนี้เลยนะ นี่ฉันเห็นเป็นเพื่อนหรอก ไม่งั้นฉันจะตบหล่อนให้นั่งลงตรงนี้เลย ปกรณ์พูด สายชลเองก็ยิ้มขำให้เพื่อนอย่างถูกใจ พวกเธอทั้งสามคนเลือกโรงเรียนที่ฝึกสอนในปีนี้ เป็นปีสุดท้ายอย่างทุลักทุเล เพราะเพื่อนๆของพวกเธอได้เลือกโรงเรียนที่ต้องการหมดแล้ว เหลือเพียงโรงเรียนแห่งนี้ที่อาจารย์ของเธอมาช่วยพูดคุยให้เนื่องจากยังมีครูที่จบดนตรีและศิลปะอยู่ตรงกับสาขาที่พวกเธอเรียนมา และนี่ก็คงเป็นครั้งแรกที่โรงเรียนรับนักศึกษาฝึกสอนในสาขานี้อีกครั้ง ก่อนหน้านี้เคยมีคนมาฝึกสอนแล้วขอย้ายออกกลางเทอม ทำให้ไม่มีใครกล้ามาฝึกสอนที่นี่อีกเลย สาเหตุที่แน่ชัดอาจารย์ยังไม่ได้แจ้งให้นักศึกษาทราบ แต่เมื่อพวกเธอจำเป็นต้องมาที่นี่ก็ทำให้คนทั้งสามรู้สึกใจคอไม่ดีอยู่บ้าง แต่นั่นก็ไม่สามารถเลือกอะไรได้อีก ห้องรกหน่อยนะ เดี๋ยวก็นั่งที่โต๊ะกลางนี้ละกัน ส่วนชั่วโมงสอนพี่จะดูให้อีกบ่ายนี้ นโมพูดขึ้นเมื่อมาถึงห้องศิลปะ ซึ่งดูรกเกะกะเหมือนที่เขาว่า ทั้งเครื่องดนตรีและภาพวาดงานศิลปะต่างๆ เต็มห้องไปหมด เดี๋ยวพวกเราจัดห้องให้ใหม่ก็ได้นะคะครู ปกรณ์เสนอความคิดด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เพราะโดยปกติเขานั้นชอบความสะอาด เป็นระเบียบอยู่แล้ว ตามใจละกัน เขาตอบสั้นๆก่อนจะเดินไปนั่งที่โต๊ะ และหยิบกีตาร์ขึ้นมาดีดเล่น อย่างสบายอารมณ์โดยไม่ได้สนใจคนทั้งสามมากนัก สวัสดีครับเด็กๆ เรียกผมว่าพี่ซันก็ได้นะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย ขอโทษนะครับที่มาช้า ซันเอ่ยทักทายคนทั้งสามที่กำลังนั่งจ้องตากันอย่างไม่รู้จะทำอะไรกันต่อดี คนทั้งสามยกมือไหว้ทักทายชายหนุ่มผู้มาใหม่ คนไหนครับ เป็นน้องของพี่ ได้พี่เป็นพี่เลี้ยงชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย ซันถามด้วยใบหน้ากรุ้มกริ่มก่อนจะนั่งลงตรงข้ามเพชรดาว หนูชื่อปกรณ์ นี่สายชล และก็เพชรดาวค่ะ ส่วนสายชลก็มีครูซันค่ะเป็นครูพี่เลี้ยง กรกับดาวมีครูนโม โห โมนายได้น้องทั้งสองคนเลยนะ ดีใจด้วย ซันเอ่ยแซว นายจะรับเพิ่มไหมล่ะ ถ้านายรับเพิ่มฉันก็ยินดีนะ นโมพูดด้วยสีหน้าเรียบ พอแล้ว ฉันมีน้องชนก็พอแล้ว ฉันคนมักน้อยน่ะ ดีเหมือนกัน ดีกว่ามักมาก นโมพูดจบก็ก้มลงทำงานของตัวเองต่อ ทิ้งให้อีกคนมองดูด้วยแววตาที่ไม่เป็นมิตรมากนัก ซึ่งนั้นก็แค่แวบเดียว แต่ก็ทำให้เพชรดาวสังเกตได้ เฮ้อ ฉันเมื่อยเหลือเกิน เสร็จสักที ปกรณ์พูดขึ้นหลังจากที่ยุ่งวุ่นวายกับการจัดห้องพักครูใหม่กระทั่งเวลาใกล้ค่ำ ไปหาอะไรกินกันไหม ที่ข้างโรงเรียนฉันเห็นมีร้านก๋วยเตี๋ยวน่าอร่อยนะ สายชลรีบเสนอ เพราะตอนนี้เธอก็ไม่ได้ต่างกับปกรณ์ นอกจากเหนื่อยแล้วเธอหิวมากเช่นกัน ว่าไงครับสาวๆ ยังไม่กลับกันอีกเหรอ ค่ำแล้วนะเนี่ย ว่าไงครับสาวๆ ยังไม่กลับกันอีกเหรอครับ ค่ำแล้วนะเนี่ย เอ้าพี่ซันไม่กลับอีกเหรอคะ สายชลเอ่ยถามครูพี่เลี้ยงของเธอ ยังเลยจ้ะ งานเยอะมาก นโมก็กลับแล้ว รายนั้นไม่ค่อยสนใจอะไร พอหมดหน้าที่ก็กลับทันที ซันบ่นก่อนจะหันไปยิ้มให้คนทั้งสาม แต่พี่ไหวอยู่นะ ว่าแต่หิวกันหรือยัง ไปหาอะไรกินไหม เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง ไม่เป็นไรค่ะพี่ซัน เดี๋ยวพวกเราว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ชนก็เกรงใจพี่ไปได้ ไม่เป็นไรหรอก หันไปกัน ร้านข้างโรงเรียนใช่ไหม พูดจบไฟในห้องพักครูก็ดับลง คนทั้งสี่เดินไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างโรงเรียน ร้านเล็กๆที่มีโต๊ะเพียงไม่กี่โต๊ะ ทุกคนนั่งลงก่อนสั่งอาหารที่ตัวเองต้องการ พี่ซันมาทานร้านนี้บ่อยเหรอคะ สายชลถามขึ้น ไม่บ่อยหรอกครับ ถ้ามีงานค่ำก็แวะมานะครับ แล้วพวกน้องๆพักกันที่ไหนล่ะ เดี๋ยวพี่เดินไปส่ง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พวกเราพักที่อพาร์ตเมนต์ใกล้โรงเรียน เดินกันไปก็ได้นะคะ น้องดาวล่ะครับ พักที่เดียวกันไหม ซันหันไปถามเพชรดาวซึ่งนั่งเงียบไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ ดาวกับชนพักที่เดียวกันค่ะ ส่วนกรพักกับเพื่อนข้างหอ ซันพยักหน้ารับรู้ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันกลับที่พักของตน แล้วเจอกันวันจันทร์นะครับน้องๆ ซันโบกมือก่อนจะเดินไปอีกด้าน เพชรดาวกับสายชลก็แยกตัวออกมาจากปกรณ์ เมื่อถึงที่พัก เพชรดาวนั่งลงบนพื้นตรงกลางห้องอย่างรู้สึกเหนื่อยล้า วันนี้เธอรู้สึกเมื่อยเหมือนจะเป็นไข้ เพราะต้องยกของเก็บของในห้องพักครูจัดให้เข้าที่และใช้เวลาเกือบทั้งวัน ดาว เธอว่าครูพี่เลี้ยงฉันกับเธอไม่ถูกกันหรือเปล่า สายชลถามเพื่อนก่อนจะเอนตัวลงนอนราบกับพื้น ไม่รู้สิ เธอว่ายังไงล่ะ ฉันว่าแปลกทั้งคู่นะ ครูพี่เลี้ยงของเรา คนหนึ่งนิ่งๆ อีกคนก็แปลกๆ เธอคิดมากไปยายชล ฉันก็ว่าปกตินะ เพชรดาวตอบไปไม่ตรงกับใจนัก เพราะเธอเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน บางทีก่อนหน้านี้ที่รุ่นพี่ของเธอย้ายออกจากการฝึกงานระหว่างเทอม อาจจะมีสาเหตุบางอย่างที่อาจารย์ไม่แจ้งพวกเธอ และนั่นเธอคงต้องพยายามหาสาเหตุให้ได้ เพื่อป้องกันตัวเธอและเพื่อนของเธอไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีก ไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม ฉันคิดถึงพรุ่งนี้แล้วเหนื่อย ยังไม่อยากไปโรงเรียนเลย เธอว่าไหมยายชล ปกรณ์พูดขึ้นด้วยความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ หลังจากนั้นก็ตักข้าวใส่ปากอย่างไม่รู้รสชาติเท่าไหร่นัก ฉันว่าไม่ค่อยจะอร่อยนะ สายชลก็หมัวเล็กน้อยกระซิบเบาๆ พูดให้ดังหน่อยสิยายชลอะไรนะ ฉันพูดดังกว่านี้ก็ได้แต่ตัวใครตัวมันละกัน กรชลหยุดทะเลาะกันได้แล้ว พวกเธอนี่ เอ้ายายดาวนี่ ฉันผิดอีก เธอนี่เข้าข้างยายชลเต็มๆ ฉันว่าเธอผิดทั้งสองคนนั่นแหละ เพชรดาวเสียงเข้ม แม้ดาว เธออย่าเครียดไปสิ ฉันกับกรก็ล้อเล่นกันอยู่อย่างนี้ เป็นประจำอยู่แล้ว ว่าแต่เธอเถอะ คิดอะไรอยู่ ฉันเห็นเธอเงียบๆไป สายชลพูดและหันไปมองปกรณ์ เพื่อขอเสียงสนับสนุน อีกฝ่ายก็พยักหน้าให้ ด้วยความร่วมมือทั้งที่ยังเคี้ยวอาหารอยู่ในปาก ฉันก็คิดว่าพาเธอสองคนไปหาอะไรกินฉลองก่อนเปิดเรียนไง ว่าแต่อะไรดีนะ เพชรดาวพูดด้วยรอยยิ้มหวาน เออดีหน่อย ค่อยสร้างสรรค์เนอะชล ว่าไปหมูกระทะดีไหมหรือปิ้งย่างดี ทุกคนได้ฟังปกรณ์พูดก็ส่ายหน้าพร้อมกัน อะไรล่ะ ฉันคิดได้แค่นี้แถวนี้น่ะ ปกรณ์บ่น ไปตลาดทำกินเองดีไหม เพชรดาวเสนอ แล้วจะทำที่ไหนล่ะ หอเธอสองคนเขาไม่ให้ทำอาหารนี่ หอเธอ ทุกคนพูดพร้อมกันและชี้ไปที่ปกรณ์ หอฉัน มีแต่ผู้ชายน่ะ นี่ฉันก็ยังแอ๊บแมนอยู่เลย ถ้าหล่อนสองคนไปฉันกลัวจะคอยดูแลไม่ได้ มันดูน่ากลัวน่ะ ปกรณ์พูดด้วยสีหน้าไม่ค่อยดีนัก และนั่นทำให้เพื่อนทั้งสองหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง พี่เลี้ยงเองครับน้องๆ อย่าไปทำให้ยุ่งยากเลย ซันพูดขึ้นทำให้ทุกคนหันไปทางเสียงนั้นพร้อมกัน ครูซันนี่เองค่ะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ น้อยๆหน่อยยายกร พี่เลี้ยงฉันนะ สายชลทะลึ่งตาใส่เพื่อนเมื่อเห็นท่าทางของเขา ว่าไงครับน้องๆ ไปกันไหม พี่ก็ว่างไม่รู้จะไปไหนนะครับ ซันพูดและหันไปยิ้มให้เพชรดาวด้วยท่าทางกรุ้มกริ่ม และนั่นทำให้ทุกคนหันมามองเพชรดาวพร้อมกัน ทุกคนไปเถอะ เดี๋ยวดาวว่าจะขอตัวก่อนนะคะ พอดีรู้สึกปวดท้องยังไงไม่รู้ ซันฟังเพชรดาวพูดจบเขาก็ยิ้มแห้งๆ พูดแก้เก้อไป โอกาสหน้าก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่เลี้ยงน้องชนกับน้องกรก่อน แล้ววันหน้า เดี๋ยวเราสองคนค่อยไปกัน สายชลกับปกรณ์ได้ฟังซันพูดก็ทำตาโตแล้วหันมาสบตากันอย่างรู้ใจ ก่อนจะเดินตามซันไป ฉันว่าเธอขายออกก็คราวนี้ละยาวดาว ปกรณ์ยังเอียงคอมากระซิบเพชรดาวอีกรอบ ก่อนจะทำท่าล้อเลียนเพื่อน ต่างจากเพชรดาวที่มีสีหน้าและแววตาที่ครุ่นคิดอะไรบางอย่าง เธอเรียกเจ้าของร้านอาหารมาเก็บเงินและเดินไปเรื่อยๆตามเส้นทางเล็กๆ ก่อนหน้านี้เธอและเพื่อนๆได้เดินสำรวจบริเวณโรงเรียนและใกล้เคียงมาก่อน แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมด เพชรดาวเดินไปเรื่อยๆก่อนจะมาหยุดอยู่ในโรงเรียนตั้งแต่ตอนไหน เธอไม่แน่ใจนัก เธอได้ยินเสียงกีตาร์ดังลอยมาจากอีกฝั่งจากที่เธอยืนอยู่ ห้องพักครู เธอคิดในใจก่อนจะเดินตามเสียงนั้นไป ด้วยใจที่ตื่นเต้น ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งได้ยินเสียงมากขึ้น และนั่นก็ทำให้เธอมาถูกทาง เธอหยุดอยู่หน้าห้องกระจกทึบ ที่มีทางเข้าทางออกเพียงทางเดียว และมองเข้าไปด้านในก็เห็นนโมนั่งเล่นกีตาร์อยู่ เธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเคาะประตู คนในห้องหยุดนิ่งและมองมาที่หน้าประตูด้วยสีหน้าแปลกใจ ก่อนจะเดินมาเปิดประตู อ๋อ น้องเพชรดาวมาได้ยังไงหรือนัดใครไว้ คำทักทายและคำถามของอีกฝ่ายทำให้เพชรดาวนั้นต้องแปลกใจ เธอขมวดคิ้วเล็กน้อยและเดินเข้าไปข้างในห้อง นั่งลงโต๊ะกลางที่พวกเธอต้องใช้นั่งในช่วงฝึกสอน โดยหันหน้าไปทางคนที่กำลังจ้อง ตกลงมาหาใครล่ะ วันนี้วันหยุด หรือมีธุระอะไร นโมในชุดเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีน ที่มองดูแปลกตาเอ่ยถามเธอเสียงห้วน ไม่ได้มาหาใครค่ะ แค่เดินมาเรื่อยๆ ได้ยินเสียงดนตรีก็เลยเดินเข้ามานะคะ เธอตอบและหันไปจ้องคนตรงหน้าอย่างไม่เกรงกลัว อีกฝ่ายเลิกคิ้วสูงก่อนจะพยักหน้าเหมือนเข้าใจ แต่เพชรดาวคิดว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจที่เธอพูดสักเท่าไหร่นัก แล้วครูคิดว่าฉันต้องมาหาใครเหรอคะ เธอย้อนถามอีกฝ่าย และนั่นทำให้อีกฝ่ายวางกีตาร์ลงก่อนจะเดินเข้ามาหาเธอ เพชรดาวใจเต้นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เธอรู้สึกตื่นเต้นและกลัวในคราวเดียวกัน ใจหนึ่งเธอคิดถึงเรื่องที่อาจารย์ในคณะพูดถึงก่อนมาฝึกสอน ส่วนอีกใจหนึ่งเธอก็บอกไม่ถูกว่าเธอรู้สึกอย่างไรเมื่ออยู่ใกล้เขา ทั้งกล้าและกลัวในเวลาเดียวกัน ถามไปอย่างนั้นล่ะ ไม่หาใครก็ดีแล้ว ว่างไหมล่ะ ช่วยดูเพลงที่ฉันแต่งขึ้นหน่อยสิว่าเป็นไงบ้าง นโมเดินมานั่งใกล้ๆ ก่อนจะวางแผ่นกระดาษที่โต๊ะ เธอรู้สึกโล่งใจ ความกลัวหายไป แต่ความรู้สึกอื่นเข้ามาแทนที่ เอ้า เป็นอะไรล่ะ ร้อนเหรอ หรือจะเป็นลม นโมพูด แต่ใบหน้านั้นเกือบชิดกับเธอ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร ไหนดูสิคะ เพชรดาวถาม พร้อมหยิบกระดาษมาดูใกล้ๆ ความรักเจ้าเอ๋ย ไหนเลยมาแปรเปลี่ยนไป หลงลืมว่าเคยมีใคร สุดท้ายไม่เคยมีกัน ท่อนสุดท้ายของเพลงทำให้เธอยิ้มออกมา ก่อนจะเงยหน้าดูคนตรงหน้า เธอยิ้มอะไรเด็กน้อยยิ้มแปลกๆ ครูโมอกหักเหรอคะ หรือว่าคิดถึงแฟนเก่า เพชรดาวจ้องหน้าอีกฝ่ายเมื่อพูดจบ ทำไมฉันต้องตอบเธอด้วย จะอกหักหรือคิดถึงใคร มันเรื่องของฉันไหม ดาวแค่ถามนี่คะ เห็นเนื้อเพลงเป็นแบบนั้น แค่เนื้อเพลงไหม ไม่ใช่ชีวิตจริงสักหน่อย แค่เพลงนี้ล่ะค่ะ ส่วนใหญ่เขาแต่งจากชีวิตจริง เพชรดาวพูดต่อ เธอเริ่มสนุกกับการต่อปากต่อคำกับครูพี่เลี้ยงของเธอซะแล้ว เธอยิ้มหวานให้อีกคนที่ทำหน้ายุ่งอย่างอารมณ์ไม่ดีนักเมื่อถูกขัดใจ เฮ้อ ฉันว่าให้เธอดูคงผิดคนไม่ได้เรื่องจริงๆ นี่แหละนักศึกษาฝึกสอน นโมพูดขึ้นก่อนหยิบกระดาษออกมาจากมือของเพชรดาว และหันหลังกลับไปที่นั่งของเขา นักศึกษาฝึกสอนเป็นยังไงล่ะคะ เพชรดาวพูดขึ้น เดินมาฝั่งหน้าเขาไว้ ออกเลยยายเด็กน้อย พูดไปเธอก็ไม่เข้าใจ ขนาดแค่นี้ยังไม่รู้เรื่องเลย ทำไมจะไม่รู้ล่ะคะ เพลงของครูก็ดีอยู่ค่ะ แค่ดาวสงสัยว่าครูอกหักหรือว่าคิดถึงแฟนเก่าก็แค่นั้น โอเค ฉันยังไม่มีแฟนตอนนี้โสด ส่วนแฟนเก่าก็เลิกไปนานหลายปี ไม่ค่อยดีนัก กลับมาดีกันอีกไม่ได้อีกแล้ว ไม่จำเป็นต้องคิดถึงพอใจหรือยัง เขาพูดและเดินเข้าไปประชิดตัวเธอ เธอสนใจฉันเป็นพิเศษหรือยายเด็กบ้อง เพชรดาวหลบตาลงต่ำ เธอไม่อยากสบตาเขาตอนนี้ เธอใจเต้นแรงหน้าแดงเหมือนลูกตำลึงสุก ยอมรับว่าเธอสนใจในตัวเขาตั้งแต่ตอนเปิดประตูห้องประชุมวันแรก แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีอะไรพิเศษมากกว่านี้ ครูโมนี่หลงตัวเองจังเลยนะคะ เธอพูดก่อนจะถอยออกมานั่งที่โต๊ะกลางเช่นเดิม แต่แทนที่อีกฝ่ายจะกลับไปนั่งที่โต๊ะของเขา กลับเดินมาหาเธอต่อ และนั่นทำให้เธออยากหนีไปจากตรงนี้